สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะวันนี้เราก็มาเที่ยวเขาพนมรุ้ง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเจ๊เพิ่งจะพา
เออแม่เขียนไป
มา ป่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดู และมาชมอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งนะคะ วันนี้ FC จ๋า คนวันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวจะพา FC มาดูนะคะว่า เป็นยังไงท่านใดที่ไม่เคยมานะคะ เชิญชวนมาเที่ยวด้วยกันนะคะ FC จ๋า มาเที่ยวเขาพนมรุ้งนั่นเจ๊พึ่งเด้อผุนหัวหน้ายางอยู่พุ่นก้อนโมพุ่น สะอาดสะอ้านลมลื่นมากเลยจ้ะ บ่ฮ้อน พามาเที่ยว เจ๊พึ่งพามาเที่ยวไป เดินชมเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ นักท่องเที่ยวหลายค่ะวันนี้นักท่องเที่ยวหลาย
อ่ะอย่าง
ถ่ายแล้ว <laughs> ถ่ายแล้วไป ก็พา FC
ครับ
ว่าไงคะ
วันนี้เราก็จะพามาขึ้นเขาพนมรุ้ง
โอเคค่ะ
ก็ขึ้นสุนัขก่อน
<laughs> ไปเดี๋ยวเราก็จะไปตรง นี้นะคะอันนี้เริ่มต้นทางเข้าทางออก เดี๋ยวให้
20 บาท จบเงินเลยไหม
นี่ไงคะอยู่หลังตรงนี้6 คน
120
ไป โอเคค่ะ FC นี่เนาะภาพบรรยากาศโดยรวมค่ะนี่ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ FC ค่ะนี่ ทุกคนก็หลั่งไหลขึ้นมาเยอะเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวขอคอยคิวก่อนเนาะ คอยคิวก่อน อันนี้ตรง ค่าธรรมเนียม ผู้เข้าชมเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยค่ะตรงจุด เสียค่าธรรมเนียมตอนนี้เรากำลังเข้าสู่แล้วนะคะนี่เข้าสู่บันได ชั้นต้นๆนะคะ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ FC ค่ะอยากให้ FC มา เที่ยวกับเจ๊พึ่งมากเลยนะหัวหน้าไปแล้วขึ้นไปละ พาคุณยายมาด้วย พาคุณยายอันนี้เป็น เมียของ อาจารย์บัวอาจารย์ <laughs> คุณตาบัวเนาะค่ะเนาะไปโน่นละ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมบรรยากาศชั้นบนนะคะ เนาะ จะชมไปเรื่อยๆ
เนี่ยตอนไปอันเขาพระวิหารเนี่ยบันไดแบบนี้น่ะ เนี่ยบันไดแบบเนี้ยขึ้นสูงแบบว่าบ่มีพักแบบนี้นะ จะเป็นบันไดแบบนี้ตลอดเลย
โอ้ยบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมาก บรรยากาศโดยรอบเนาะ นี่ อันนี้พา FC มาดูก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้บันไดตอนขึ้น
ไหวค่ะ ไม่ไกลค่ะ เดินอีกนิดหน่อย ไหวค่ะ ไปดูอะไรสวยๆแล้วไปให้เอาคนไทย
เยอะพอดีที่วัดเขาพนมรุ้งนะคะ มีงานด้วย น่าจะเป็น กฐินนะคะ น่าจะเป็นกฐิน
เขาเหวี่ยงเราเลยอ่ะ
หัวหน้าไปแล้ว หัวหน้าไปก่อนละ ไป โอ้ย เกือบแล้ว FC
เดินขึ้นจนเมื่อยอะกว่าจะ
อีกหลายขั้นอีกหลายขั้นเนอะเห็นยังคะ FC จ๋าเห็นยัง เนี่ย จะพึ่งพามาเบิงแล้วเด้อ FC จ๋า FC ท่านใดที่บ่เคยได้มาเที่ยว จะพึ่งเก็บบรรยากาศ มาให้เบิงแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ มาให้เบิงแล้ว เดี๋ยวจะพึ่งสิพาขึ้น ให้ฮอดพุ่นเลย อุ๊บ ขึ้นสูงแล้วเริ่มหอบเลย เริ่มหอบแล้ว
ไม่เข้าคนยังไม่ได้เลย
ไป
เอาแต่ตอน
นี่
ที่เผลอ
เห็นไหม FC จะสวย เนี่ย สวยมากเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม perfect สุด ไปต่อ หอบจักหน่อยแล้วเด้อ พอดีวันนี้วันอาทิตย์ วันพักผ่อน ก่อนการทำงาน หลวงจะมาถึงก็ มาหาแรงบันดาลใจเนาะ มาพักผ่อน สวยไหมคะ FC จ๋านี่งามงาม โอ้ย ประวัติศาสตร์ล้ำค่าของ จังหวัดบุรีรัมย์จ้ะ เชิญชวนเด้อเชิญชวน FC ทุกคนมาเที่ยวน้ำกันเด้อจ้ะ อยากให้ FC ทุกคนมาเที่ยว
เอาแล้วบุเคยไปวันธรรมดา
อยากให้มาเห็น ว่าความอลังการ เฮ้ยหอบ <laughs> มีเสียงหอบเด้อค่ะเด้ออย่าแซวเจ๊พึ่งเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวเจ๊พึ่งสิพาไปเบิ่งสันทางเทิง ว่าอลังการขนาดใดเนาะ เนี่ย พาเบิ่ง หัวหน้าไปใส่พุ่น โอ้นักท่องเที่ยวหลายค่ะ เยอะแยะเลย มาเจ๊พึ่งพามาชมบรรยากาศ อันนี้อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ ขึ้นตรงนั้นไปอีก อันนี้เดิน ไป เจ๊พึ่งพามาชม ประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง นี่ สวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ FC จ๋า ถือว่าอลังการมาก เดี๋ยวไปถึงเนาะ เหลืออีก 2-3 ขั้น ใหญ่ๆ
ทีแล้วกูไม่กูจะกูใส่รองเท้าแบบนี้มา
ฝนก็รินๆมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ฝนรินๆมาแล้ว แต่บ่เป็นอุปสรรคสำหรับเฮาเพราะ เฮาอยากพา FC มาเห็น เขาพนมรุ้ง ความอลังการ ความเป็น วัฒนธรรม ความเป็นอดีต ความเป็นความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเฮาเกือบจะได้ขึ้นชั้นบนแล้วเนาะ FC จ๋า เดี๋ยวสิได้ชมไปพร้อมๆกัน ประมาณนี้ เจ๊พึ่งพามาเบิ่งก่อน นี่
ถ้าหลุดเข้าเผาก็ IF ค่ะ
ไป อีกหอบหนึ่ง อีกหอบหนึ่งใหญ่ๆ ไปด้วยกันจ้ะ FC เราจะขึ้นไปดูปราสาทเขาพนมรุ้งด้วยกัน
ฮอดเราไอ้เลยอะ ฮะ
พิมพ์คอยด้วย
ไม่ไกลหรอกเดินเลย
มาขึ้นมาเกือบถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวพา FC ย้อนดู เนี่ย โอ้ย หอบเนาะ หอบเลยแหละ นี่ให้ดูก่อน หอบ พักยกก่อน แต่ก็สวยจ้ะ คุ้มค่า คุ้มค่าก็ ที่เฮาได้มาเห็น นี่ ไปต่อ เกือบแล้วเกือบแล้ว อีกนิดนึง เนี่ย สวยปะค่ะสวยปะ ขึ้นไปอีกก่อน นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ FC สวยไหม สวยปะ ประมาณนี้ จะย้อนแสงหน่อยนะคะ แต่ก็ ถือว่าสวยมาก อากาศไม่ร้อน ไม่ร้อนมากวันนี้ถือว่าอากาศดี
ก็จะประมาณหอย
อ้อม โอเคค่ะ
นี่เดิน
นี่เนาะ JFC จ้าเจ๊พึ่งก็พามาชมแล้วก็ <sighs> หอมไปด้วยกันนิดนึง โอเคค่ะ นี่นะบรรยากาศโดยรอบ ประมาณนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ นี่ นี่ค่ะ ไป สวยเนาะ สวยเนาะ สวยงามโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว เจ๊พึ่งจะไปถ่ายภายในให้ดูอีกเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊พึ่งด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊พึ่งและช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอเคค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พามาขึ้นเขาพนมรุ้ง
หอบ
ตัด ดีกว่าตัดให้
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ